กราบสบายดีพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ แล้วก็กราบสบายดีพี่น้องอยู่ทางเมืองนอกเนาะ มื้อนี้กะมาพบพ้อกับดาวเฮืองคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลูกสาวเก็บเครื่องซอย สามีจ้า
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้พ่อบ่อยู่พี่น้องเอ้ย พ่อสงสัยว่าสิอยู่บ้านนาโมงเลยพี่น้อง ก็เลยให้ลูกสาวมาเก็บซอย มื้ออื่นเฮากะ มื้ออื่นตื่นแต่เช้าเด้อ มื้ออื่นนี่เด้อ
ตื่นเฮ็ดหยัง
ให้เฒ่าใหญ่ไปส่งมื้ออื่นนี่นะ พ่อไก่นั่นสิบ่ได้มา พ่อไก่สิอยู่บ้านนาโมงจักปีหนึ่งพู้นแหละ พ่อไก่จึงสิมาเนาะ สบายใจบ่พ่อไก่บ่อยู่นะ <laughs> สบายใจเนาะสามีเนาะ พ่อไก่บ่อยู่เนาะสามี มาแท็กมี พ่อไก่บ่อยู่สบายใจมี นี่ มีผู้สอนเนาะมีเนาะ บ่มาก็บ่ได้สะออนดอก
เอื้อยมาหับไวๆ พ่อมาหับโคตรช้า
เออ ให้เอื้อยไปหับตลอดบาดนี้ เอาพ่อก็บ่ได้มาเลยเด้ บาดนี้พ่อก็อยู่บ้านนาโมงเลยแล้ว พ่อก็ เฮาก็เก็บเครื่องอยู่นอนสามแม่ลูกเฮามื้อแลง โอเค เยี่ยมยอดบ่ นอนสามแม่ลูกเฮามื้อแลง
โดย
น่า
เอาคู่เฮานอนเฒ่าใด
ฟังเอาเด้อพ่อไก่เด้อ
แม่ คู่เฮานอนนำเฒ่าใด
เอาก็นอนสามคนเฮา พ่อบ่ได้มาเลย เฮา แบงค์ สามีเนาะ โอเคบ่เลย
โอเค
คิดฮอดพ่ออยู่
คิดฮอด
คิดฮอด คิดฮอดแต่บ่ให้มาก็อย่าเนาะ มีอยู่พุ่นแหละเนาะ <laughs> บ่ปากพี่น้องเอ้ย
เอาไว้แล้วตัวนี้
ฮะ ตัวนี้กองนี่ลูก เก็บเครื่องพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดละ เก็บของ เก็บของพี่น้องเอ้ย
อยู่บ่แม่
จ้า เก็บไว้หั่นแหละ ลูกสาวข่อยก็เก็บเป็นเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กาขายเครื่องพี่น้องเอ้ย ขายดีคือเก่า <laughs> พอได้ซื้อแนวกินพี่น้อง มื้อนี้บางคนบ่อยู่กะรู้สึกว่าบ่กวนหูปานใดพี่น้องเอ้ย อิหยังแหละอันนั้นนะ ไอ้แบงค์ จะเอาใส่ไหมแม่ไปบ่กี้นี่
ไอ้กินมาแล้ว
เอาใส่ว่าบ่อยาก
เออ โอเค โอเค ปั่นเป็นยาว
น่า โอ้ย ปั่นน่ะบ่อยากเห็น จ้า
สบายดี นี่ใส่
เพิ่นลืมเลยค่ะสามีเอ้ย สาวเก็บซอยพี่น้องเอ้ย บ่ได้สอบ่ได้ยากเนาะสามีเนาะ บ่ได้สนนำไผเนาะสามีเนาะ จ้า
สบายดีป่าลุง
โรบิทแปลว่าหยังวะ ใช้พาไปเบิ่งเนี่ย อยู่ไสเลย
นี่ นี่
ปิงแนมหานเด้อ ไปอันซื้อน้ำกินเลยก่อน ห่วยท่านี่ติแหละ โรบิทอยู่ไสแปลว่าหยังเลย
เอาตัวมันนี่หน่อย
อยู่ในไสแม่คือผู้ไป นำทาง นำทาง โดย
คู่ชาย
หืม
คู่ชาย
ครูเจ้าครูผู้ชาย อ้าว ครูผู้หญิงไปไสลูก
โอ้
เพิ่นมาสอนแทนไปแล้ว เพิ่นก็มาลูก
เอามาแล้ว แล้วก็ต้องตีต้องออกนอก
โอ้ โดย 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 ไป ไปซื้อหยังกินพี่น้องเอ้ย มีสายตัวใดเลย
เพื่อนมันบ่ได้เว้า
นี่ใส่ เอาคือว่าเจ้าซื้อเลยเทื่อหนึ่งอันนี้นะ บ่ มันไปใช่สะ
เอาเป๋าไว้กระเป๋าแล้วก็เอาเป๋ามาให้
เออค่ะ อันนี้แม่บ่ให้ซื้อ เจ้าเคยซื้อแล้วอันนี้นะ ไป กลับบ้าน หืม ซื้ออีหยัง เอาได้เลย
บอกเพิ่นก็ได้ ให้เพิ่นจกให้นั่น
ซื้อไปเฮ็ดหยัง มันสิกลืนเข้าคอ ไปซื้อแนวมันกินได้อีพุ่น อีหยังแหละอันนี้นะ
กินได้
เท่าไดแล้ว เอาเงินจ่ายนี่
เบิดนี่ 2,000
จักซื้ออีหยังแนวบ่นั่นก็ซื้อ โอ้ย แบ่งนะ ย่าง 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 ย่างไวๆ โห ไปเบิ่งเอื้อยเก็บเครื่องพู้น เอาย่างติเลย โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ ไป ไป มีเรื่องสิถามนี่ สามีบอกว่าพ่อบ่อยู่นะ โคตรสบายใจเลย เจ้าได้สบายใจอยู่พ่อบ่อยู่ อ้าว เป็นหยังคือบ่สบายใจ
ให้พ่อมา
อยากให้พ่อมา พ่อบ่ได้มาแล้ว ป้า ป้า มาพี่มา เก็บเครื่องเฮา เป็นหยังแหละนะ เอาหมดแล้ว น้ำแบงคือบ่กินซะลูก
บ่ใช่ไหมบ่มี
ฮะ มันหวานบ่ ไปซื้อแนวอื่นไป สาวเฮืองสิซื้อให้มันหวานไป คือว่ากินน้ำแบงเลยกินนี่ ซองใหม่ผู้ เออ เขาเซาขายแล้ว เด็กน้อยเขาบ่ขายให้ เขาบ่
เมื่อกี้แฮปปี้เบิร์ดบ่มี
โอ้ หมดแล้วบ่แบงบ่
อยากขนมเฮ้ย อยากกิน
อันมื้ออื่นยังซื้อใส่ไหมเนาะ มื้ออื่นจะไปซื้ออีกเนาะ
อยากขนม อยากขนม ตาอีก
ตัวใด ตัวใด
เอ้ย ลูกตา
เท่าใดแหละ
10
10,000 ป้า ได้สิมีเงิน
กาแฟเอาบ่
ไปซื้อเอาเท่าใด 2,000 มียาใส่กินบ่แหละ
2,000 หากินเมื่อกี้พันกินอันหนึ่ง
สิบ่อายบ่แหละ
บ่
โอ้อาถูหญ้าก่อนจะเอาเงินให้นี่ ถูหญ้าไว้ไว้ จะเอาเงินให้
บอกให้
ถูหญ้าแล้วให้เลยนะบ่ให้สะค่ะบ่ถูกสมีกับแบ่งยังถูกเนาะ บ่ให้คันถูกแล้วให้โลดเงินซื้อเยลลี่นะ อ่ะถูหนู นะบ่ถูกแล้วบ่ให้ค่ะบ่ถูกนะหลีกรถลูกหลีกรถหลีกรถ หลีกรถไว้หลีกรถไว้ อ้าวคือว่าน้องกินใส่ไม้น้ำกินนี่
บ้า
แม่เฒ่าโทรมาเมื่อกี้นี่นะ
ขอบ่มี ไม่กล้าขอแม่เจ้านั่น
ฮะ วันนั้นได้ก็ขอไม่หนูขอนั่นได้ก็ ขอน้ำแม่เจ้าอ่ะจะบอกแบ่งได้ไหมขอน้ำแม่เจ้าให้แน่ว่าสิ
บ่แม่บ่ให้อ่ะ
อ้าวแม่เจ้าบ่ให้แล้วเขาสิให้แต่บัดนี้ก็บ่เป็นแม่เจ้าใด
แม่เจ้ามันยืนยายน่ะ
เจ้ามีเงินหลาย <laughs> สมี สมีเอาพี่ อัน เพิ่นว่าอันแม่ว่าให้เพิ่นน่ะไปขอเงินนำแม่เพิ่นเพิ่นน่ะแม่เพิ่นน่ะบ่มีเงินเจ้าน่ะมีเงินหลายเพิ่นน่ะข่อยสิขอนำเจ้าเพิ่นน่ะสมี ข่อยเงินหลายบ่คือฮู้แหละ
ใจไม่ใช่
คือฮู้ว่าข่อยเงินหลายซะ ไม่ใช่เงินเถอะบ่ได้มีเงินน่ะบ่มีเงินซ้ำ
ในกระเป๋าเจ้านั่น
อุ้ยกระเป๋าก็มีแต่โทรศัพท์เนาะสมีเนาะเงินบ่มีเนาะสมีเนาะแม่นบ่
ได้แม่ให้บ่
โอ้ข่อยมีเงินหลาย พุ่นน่ะ ขอเท่าไดแหละขอเท่าไดสิเอาให้นี่
10 บาท
10 บาทโอ้10 บาทก็มี <laughs> มันเป็นหมักเรียนนะ10 บาทนะ จะสิขออยู่
10,000นั่นน่ะ
ว่าอันขอบใจก่อนว่าขอบใจก่อนสิเอาให้นี่ขอบใจเด้อว่าสิ เอาว่าก่อนน่ะหมู่บ่เว้ามันก็บ่ให้เนาะแบ่งเนาะไอ้แบ่งไอ้แบ่งว่าให้น้องฟังเนาะ ไปเลยแม่ให้เว้ายังก็เว้าแบ่งไปแล้วแบ่งไปแล้ว <laughs> มื้อน่ะไปโรงเรียนนำเด้อบ่ดีเด้อ มื้อน่ะไปโรงเรียนนำเด้อ
ค่อยแก่นี่ค่อยออกเฮ้ยไม่แก่เมื่อกี้ก็คงลงมา
มื้อน่ะไปโรงเรียนนำเด้อ อย่าเฮ็ดเอื้อยลูกอย่าเฮ็ดเอื้อยมึงลูกเอื้อยใจจ้อยนึงลูกหลา สายไหมเขาปิดห้านแล้วลูกเขาปิดห้านแล้ว ไปเบิ่งโทรให้อัน โทรให้เบาไก่มาหับไปโรงเรียนเนาะไปอยู่โรงเรียนเลยแล้วบ่ให้อยู่นำแม่เอียนเลยเนาะ เนาะ
อยากอยู่น้ำพ่อ
เจ้าอยากอยู่น้ำพ่อเจ้าอ๋อสาสิโทรบอกพ่อดองมาเด้อสะเด้อได้บ่เออเดี๋ยวสิโทรบอกพ่อดองให้มื้อแลงเด้อ ให้พ่อแดให้พ่อดองมาหาลูกเด้อมื้อแลงเด้อ โอเคอ่ะอย่าดื้อบัดนี้ไปลิ้นน้ำแม่เอียนบัดนี้ไปนั่งลิ้นน้ำแม่เอียนเด้อ
อยากขนม
อยากขนมยังลูก
อยากขนม
อ่ะอยากขนมกระทูย่าก่อนเลยสิเอาเงินให้ไปซื้อขนมนี่บดีมันยังถูกอ่ะบดีถูกให้น้องเบิ่งแน่บดีนะเบิ่งแม่บดีถูกนะอ่ะถูกหน่อย
อ่อน อ่อน
เฮ้
อ่อน
ฮ้อน อาทูก้อนสิเอาเงินให้ซื้อขนมนี่นะ
เจ็บ
สิจกให้โลดได้นี่นะ อ่ะ หลีก หลีก หลีกทางเพิ่นไว้ หลีกทางเพิ่น
ส่งก็เปียกไปเลย
ส่งเปียก เหี่ยวแตกบ่
ส่งเปียก
อยากขนมแฮงจนเหี่ยวแตกพู้ อ๋อ อ่ะ ไป แบงค์เอาให้น้องกินแน่ขนมนะลูก ให้น้องกินแน่
กินแน่
ให้น้องกินแน่ โอ้ย ปันกันกิน กินแต่ขี้มือบ่อ้วนนี่แหละ อ่ะ ปันกันกินลูก กินนำกัน
โอ้ย ได้ก็ อ้าว
อ่ะ หลีก หลีกรถไว้ไว้ อ้วน อ้วน หลีกรถ <laughs> ตายบัดนี้
ยันผู้แดงว่ะ
เพิ่นแอบแม่เพิ่นเลยมีแม่กัน เครื่องเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วล่ะ น้องสาวเพิ่นเก็บ
แม่ยังถามกันกินใส่หัว ซื้อไว้เป็นสองถุง
ย่านประตูเหล็กนี่แหละพี่น้องเอ้ย สิเอาลงยาก ตายโลดปิ้งเฮาประตูเหล็กนี่ <laughs> เฮาสิรอดอยู่บ่ประตูเหล็กมื้อนี้ <laughs> ตายคักๆ เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้กะสิได้ขอลาไปเก็บเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ขอให้ไผที่ค้าขายอยู่ก็ขอให้ร่ำรวยเนาะ ไผที่เฮ็ดธุรกิจอื่นก็ขอให้ร่ำรวยคือกัน เรื่องก็บ่มีหยังสิเว้าพี่น้องเอ้ย นอกจากคำว่าขอบใจเนาะ ที่ส่งกำลังใจดีๆ ให้พวกเฮาเนาะ ให้บ่าวไก่หรือว่าดาวเฮืองเนาะพี่น้อง ซุมเฮากะสิอยู่นำกันแบบนี้ตลอดไปแหละพี่น้องเอ้ย คันบ่ตายก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง เฮืองกะขอลาไปเก็บเครื่องเก็บของ เมี้ยนเครื่องเมี้ยนของเข้าฮ้านก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ กราบสบายดี